สวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายความหมายของมหาภูตที่ใช้ในระบบกราฟทาของอาจารย์เชียง เชียงเพ็ชร ความหมายมหาภูตกับดาววันเกิด พังคะ อุปนิสัยไม่เปิดเผยมีความโกรธปมด้วยความกลัวความไม่เข้าใจ ต้องอดทนเล็กๆน้อยเสียยากมากๆเสียง่ายรู้จักทำตัวให้เด่นหรือสำคัญในสังคมและมักจะได้เป็นผู้หน้ากลุ่มด้วยมักจะพูดจาได้เก่งหรือได้เกิน ผู้ต่ำต้อยวัยเด็กผู้ใหญ่มักจะมองข้ามความสำคัญ หรือสิ่งใดไม่ค่อยถูกใจชอบโวยวายสิ่งแวดล้อมนักถ้าให้รนทดใจบ่อยๆมักเห็นแก่เล็กแก่น้อยหรือชอบเอาเปรียบคนมักจะดื้อต่อเหตุผลสำคัญต่อผู้หวังดี ปูติ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมักเกิดเพศภัยเพราะอารมณ์ตนเองถือว่าเป็นที่พอใจและไม่พอใจต่อบุคคลต่อสิ่งหรือเรื่องราวต่างๆได้ง่ายมักมีความวิตกกังวลสูงหรือมีนิสัยเป็นทาสของอารมณ์ของตนเมื่อต่างเพศมองเห็นแล้วหน้าฟัดหน้าฟัน มักมีอารมณ์หลงไหลในต่างเพศสูงมักติดญาติมายาลม ยาหม่องหรือติดกาแฟได้ง่ายอุปนิสัยคิดมากคิดจุกคิดจิกคิดจุกจิก ขุมทรัพย์ เป็นท่าทรัพย์สินแม้สร้างหนี้สินก็ยินยอมมีความต้องการในด้านสิ่งของหรือทรัพย์สินที่มุ่งมั่นหรือรุนแรงสูง บางช่วงชีวิตญาติพี่น้องหรือคู่ครองหนุนดีมักเป็นผู้ที่มีข้าวของรถบ้าน ถ้าเป็นข้าราชการหรือมอความรู้สูงก็มักมีเกียรติหรือยิ่งใหญ่ในภายหลังจะเป็นผู้ที่ร่ารวยยากจนหรือมีเกียรติอย่างไร ก็ล้วนแต่มีหนี้สินล้นพ้นตัวแทบทั้งนั้นชีวิตมักจะขั้นสุดหรือสูงสุด โดยคู่ครองหรือบริวารหรือทรัพย์สินเป็นตัวถ้าให้เป็นท่าฐานานุรูปดีก็จะชอบผ่อนบ้านหรือซื้อบ้าน ซื้อที่ดินเมื่อภายหลังแก่แล้วก็มักจะร่ำรวยมาก ถ้าฐานานุรูปไม่ดีก็จะชอบผ่อนข้าวของเครื่องใช้แล้วต่อมาจะยากจนลงข้อสังเกตเป็นกลุ่มบุคคลที่มีชีวิตขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายหรือถ้าร่างกายผายผอมหรือออกผอมแล้วชีวิตมักพบกับอุปสรรคและปัญหาอยู่บ่อยๆถ้าร่างกายออกท่วมหรือออกอ้วนก็มักจะมีเศรษฐกิจดีรวมทั้งจะไม่ค่อยมีอุปสรรคและปัญหาใดด้วยโดยทั่วไปเมื่อผสมกับอุปสรรคหรือปัญหาใดก็มักท่าใจได้ดีมาก หรือไม่ก็ดิ้นรนในช่วงแรกๆสูงแต่ดอนหลังก็ท่าใจให้ยอมรับหรืออาจอโหสิได้ดี มรณะ มีความจำดีแต่ชอบจำในสิ่งที่ไม่ดี ที่ทิ่มแทงใจดำมาวัยเด็กมักเป็นผู้เลี้ยงยาก จะเจ็บป่วยบ่อยๆหรือจะเจ็บหนักๆอาจเป็นอุบัติเหตุหนักๆก็ได้ สิ่งที่จะเป็นผลมีความพิการแฝงที่จิตใจหรือพิการจริงที่ร่างกาย มักจะติดเหล้ายากาแฟหรือเป็นคนขี้โรคมักจะชอบหรือสนใจสุภาษิตและคำคาคมโดยมากมักจะเป็นบันทึกหรือเขียนเป็นค่าขวัญไว้ มักจะชอบครุ่นคิดถึงเรื่องไม่ดีที่ใครท่ากับคนไว้ในอดีตดุจเรื่องเพิ่งเกิด มักจะมีนิสัยที่ข่มต่อด้านหรือก้าวร้าวผู้อื่น โดยเฉพาะในขณะมึนเมาหรือมีเป้าหมายใดก็จะเห็นได้ชัดวัยเด็กถ้ายกให้เป็นบุตรของคนอื่นก็จะช่วยให้เลี้ยงง่ายขึ้นถ้ายึดมั่นในสิ่งใดๆก็จะทำให้ชีวิตเด่นหรือสูงยิ่งนัก ถ้าเป็นหญิงมักจะพึ่งคู่เพียงอย่างเดียวไม่ได้หรือพึ่งไม่ได้ตลอดรอดฝั่งเว้นแต่จะช่วยกันทำหรือร่วมกันท่างาน ถ้าเป็นเพศชายก็มักจะได้พึ่งคู่บ้าง โดยตนเองมักจะทำให้คู่หนักใจด้วยแต่ถ้าไม่ได้พึ่งคู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นัก สำหรับเพศหญิงบางคนระวังเมาแล้วเซ็กหรืออาละวาด แต่เพศชายระวังเมาแล้วไม่รู้เรื่องและมีเซ็กบ้างบางคน เป็นท่าทรัพย์สินแม้สร้างหนี้สินก็ยินยอมมีความต้องการในด้านสิ่งของหรือทรัพย์สินที่มุ่งมั่นหรือรุนแรงสูง บางช่วงชีวิตญาติพี่น้องหรือคู่ครองหนุนดีมักเป็นผู้ที่มีข้าวของรถบ้าน ถ้าเป็นข้าราชการหรือมอความรู้สูงก็มักมีเกียรติหรือยิ่งใหญ่ในภายหลังจะเป็นผู้ที่ร่ารวยยากจนหรือมีเกียรติอย่างไร ก็ล้วนแต่มีหนี้สินล้นพ้นตัวแทบทั้งนั้นชีวิตมักจะขั้นสุดหรือสูงสุด โดยคู่ครองหรือบริวารหรือทรัพย์สินเป็นตัวถ้าให้เป็นท่าฐานานุรูปดีก็จะชอบผ่อนบ้านหรือซื้อบ้าน ซื้อที่ดินเมื่อภายหลังแก่แล้วก็มักจะร่ำรวยมาก ถ้าฐานานุรูปไม่ดีก็จะชอบผ่อนข้าวของเครื่องใช้แล้วต่อมาจะยากจนลงข้อสังเกตเป็นกลุ่มบุคคลที่มีชีวิตขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายหรือถ้าร่างกายผายผอมหรือออกผอมแล้วชีวิตมักพบกับอุปสรรคและปัญหาอยู่บ่อยๆถ้าร่างกายออกท่วมหรือออกอ้วนก็มักจะมีเศรษฐกิจดีรวมทั้งจะไม่ค่อยมีอุปสรรคและปัญหาใดด้วยโดยทั่วไปเมื่อผสมกับอุปสรรคหรือปัญหาใดก็มักท่าใจได้ดีมาก หรือไม่ก็ดิ้นรนในช่วงแรกๆสูงแต่ดอนหลังก็ท่าใจให้ยอมรับหรืออาจอโหสิได้ดี มรณะ มีความจำดีแต่ชอบจำในสิ่งที่ไม่ดี ที่ทิ่มแทงใจดำมาวัยเด็กมักเป็นผู้เลี้ยงยาก จะเจ็บป่วยบ่อยๆหรือจะเจ็บหนักๆอาจเป็นอุบัติเหตุหนักๆก็ได้ สิ่งที่จะเป็นผลมีความพิการแฝงที่จิตใจหรือพิการจริงที่ร่างกาย มักจะติดเหล้ายากาแฟหรือเป็นคนขี้โรคมักจะชอบหรือสนใจสุภาษิตและคำคาคมโดยมากมักจะเป็นบันทึกหรือเขียนเป็นค่าขวัญไว้ มักจะชอบครุ่นคิดถึงเรื่องไม่ดีที่ใครท่ากับคนไว้ในอดีตดุจเรื่องเพิ่งเกิด มักจะมีนิสัยที่ข่มต่อด้านหรือก้าวร้าวผู้อื่น โดยเฉพาะในขณะมึนเมาหรือมีเป้าหมายใดก็จะเห็นได้ชัดวัยเด็กทายกให้เป็นบุตรของคนอื่นก็จะช่วยให้เลี้ยงง่ายขึ้นถ้ายึดมั่นในสิ่งใดๆก็จะทำให้ชีวิตเด่นหรือสูงยิ่งนัก ถ้าเป็นหญิงมักจะพึ่งคู่เพียงอย่างเดียวไม่ได้หรือพึ่งไม่ได้ตลอดรอดฝั่งเว้นแต่จะช่วยกันทำหรือร่วมกันท่างาน ถ้าเป็นเพศชายก็มักจะได้พึ่งคู่บ้าง โดยตนเองมักจะทำให้คู่หนักใจด้วยแต่ถ้าไม่ได้พึ่งคู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นัก สำหรับเพศหญิงบางคนระวังเมาแล้วเซ็กหรืออาละวาด แต่เพศชายระวังเมาแล้วไม่รู้เรื่องและมีเซ็กบ้างบางคน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนการศึกษา เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนหุ้นส่วนชีวิตเต็มไปด้วยศรัทธา มี ลัทธิและศาสนาเป็นแนวทางดำเนินชีวิตถือเป็นผู้ที่ชอบท่าบุญทำทาน แต่บางคนก็อาจจะชอบท่าทานเหมือนกันแต่ก็เพื่อสร้างอานิสงส์เมื่อกลุ่มใจ หรือหนักใจก็จะอาศัยวิธีการทางศาสนามักจะชอบตบูชาและมีของขลังมากมาย หรือชอบสะสมวัตถุเก่าๆมักจะชอบสร้างสิ่งถาวรสาธารณะ หรือสิ่งถาวรในทางศาสนา คู่ครองมักจะทำให้รนทดใจ ถ้าฐานะดีไม่ค่อยเป็น ถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็มักไม่คอยเลี้ยงดู เว้นแต่พี่น้องอื่นก็ไม่สนใจ เมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วก็มักจะชอบท่าบุญอุทิศไปให้ ถ้าคนยากจนก็มักจะขาดพี่น้องแต่เมื่อได้ดีแล้ว ก็จะช่วยเหลือพี่น้องถ้ารับราชการก็มักจะเป็นใหญ่ หรือสูงสุดในสายงานได้ง่าย ข้อสังเกตเป็นผู้ที่ชอบแสดงความเคารพและนับถือ ยกมือไหว้ต่อสถานที่และสิ่งศักดิ์ทั่วๆไปด้วย เช่นที่มีวิญญาณศาลเจ้าศาลพระภูมิ เจ้าที่และต้นไม้ใหญ่มักจะชอบสวดมนต์หรือกราบหมอนก่อนนอนเสมอ มักจะมีศรัทธาต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับลัทธิศาสนาหรือศาสตร์ลึกลับ ราชา นิยมความสบายใจเหนื่อยไม่ว่าเล็กน้อยเสียง่ายใหญ่ ถ้าไม่เสียเมื่อวัยเด็กมักจะหาเงินได้หรือไหว้ว่านง่ายมักจะชอบช่วยเหลือพ่อแม่และญาติญาติถ้างานถือว่าเป็นผู้ที่กล้าท่าและกล้าบุกเบิกในที่ท่างานมักจะเคยทำโน้นท่านี้มาหลายอย่างหรือหลายอาชีพมักจะเป็นผู้ที่อยู่เฉยๆไม่คอยได้และมักจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานตลอดชีวิต จะเป็นผู้ที่มีความรักและมีความกตัญญูกับพ่อแม่ รวมทั้งให้ความเคารพเชื่อถือสูงนักมักจะไม่ชอบเสียงดังๆด้วยมักจะเป็นผู้ที่ท่าอะไรเป็นหรือท่าอะไรได้ หลายๆ อย่างมักจะไม่ค่อยเอาเปรียบใครเล็กๆน้อยๆไม่ว่ากันและมีความอโหระสูง เมื่ออายุมากๆจะถูกทำลายหรือถูกใส่ร้ายสุดท้ายถ้าผิดจริงก็เอาตัวรอดได้มักไม่ค่อยชอบของมึนเมานักหรือย่างเลวก็ติดของมึนเมาเล็กๆข้อสังเกตมักมีนิสัยและสันดาน ที่ชอบสัมผัสของจริงต่อสิ่งแวดล้อม ธงชัย งานหนักไม่เอางานเบาชอบมักโชคดีในทางทรัพย์สินแค่ถ้าเป็นการงานเบาๆหรือใช้แรงกายน้อยจะต้องเป็นผู้ที่ร่ำรวยกว่า หรือมีเกียรติกว่าพี่น้องซึ่งจะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง ยิ่งมีพี่น้องหลายคนก็ยิ่งเห็นได้ชัดมักจะมีผู้สนับสนุนงานให้สูงขึ้น หรือมักจะเป็นใหญ่ในหน้าที่การงาน ในชีวิตนี้มีสิทธิ์ที่จะจับเสือมือเปล่าหรือเมื่อชีวิตล้มเหลวจะลุกได้สำเร็จมักจะเป็นผู้อยากได้อะไรที่ใหญ่ๆแบบง่ายๆและมีสิทธิ์ได้ด้วย มักจะได้คู่ครองมีทรัพย์สินมรดกหรือคู่ทำให้คนได้ช่องทางท่ามาหากิน มักผิดหวังในเรื่องรักๆใคร่ๆแล้วภายหลังจะได้คนใหม่ที่ถูกใจกว่าหรือดีกว่าข้อสังเกต ปุ่มเด่นเกิดวันมรณะลักษณะคมจะดูสวยงามหรืองามเข็มขัน